สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพ้อกับครูอ้อมอีกแล้วเด้อจ้า วันนี้จะมานำเสนอการทำป้ายตั้งโต๊ะเด้อจ้าพี่น้องจ้าป้ายชื่อตั้งโต๊ะนะคะผู้ใดสนใจก็ทักสอบถามมาได้เด้อจ้าอันนี้พออผัวอ้อมก็รังสรรค์ป้ายตั้งโต๊ะให้กับตัวเองมาสันเนาะอ่ามันมีมันมีเหตุฉุกเฉินเหตุเหตุเหตุพิบัติอยู่หนึ่งอย่างก็เลยได้มานั่งขูดออกนะจ๊ะมันบ่สวยก็เลยได้ขูดออกแล้วก็ได้เอากระดาษทรายขัดใหม่นะจ๊ะปกติมันก็เอามาเป็นมาประกอบประกอบประกอบกันอยู่นะจ๊ะอ่าท่านก็ลงมือขูดออกก่อนนะจ๊ะมันได้ไม่ได้ดังใจก็เลยขอทำใหม่นะจ๊ะขูดออกเรียบร้อยแล้วก็ขัดกระดาษทรายขัดใหม่อีกหนึ่งรอบแล้วก็ลงสีใหม่จ้าลงสีย้อมใหม่เลยจ้ะพี่น้องจ้าอาถูไปคัดไปถูไปคัดไปจ้าพี่น้องจ้าออกมามันก็ได้ลักษณะแบบนี้นะจ้ารอให้ป้ายสีมันแห้งก่อนอันนี้ค่ะป้ายเอง เฮ็ดอ่าเป็นเองทำเองนักเลงพอไปตั้งโต๊ะกับของไปค่ะพี่น้องจ้าเอ้าเฮ็ดไปจ้าแน่ ผู้ใดสนใจ ทักมาได้เลยจ้าทักสอบถามในการจัดทำป้ายได้นะจ้านี่จ้าอ่าอันนี้รูปร่างรูปทรงของเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะจ้าหลังจากนั้นตัวหนังสือเราก็มาป้ายมันก็เป็นเนื้อไม้วันนี้ที่สิติดตัวหนังสือเป็นตัว ตัวอ่าสีออกเงินเงินทองทองอีกเงินเงินอ่าสีทองทองมันเป็นเงินเงินนะจ๊ะพี่น้องจ้าขออนุญาตพูดผิดพูดไปก็ได้เนาะอ่าตัวหนังสือเราก็ใช้อะคริลิกนะจ๊ะตัดเป็นตัวหนังสืออะคริลิกมาเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอามาแปะดึงสติกเกอร์ออกก่อนแล้วก็กาวหนังไก่แปะข้างบนแล้วดึงตัวหนังสือออกมามาทาบใส่ว่าสั่นละแกะแกะออกมา ก็มีชื่อคนแล้วก็ชื่อตำแหน่งนะจ๊ะอ่ามันมีสองแถวระเด้อพี่น้องจ้าโอ้ยรถสกอันรถสามล้อก็ผ่านไปอนุญาตใช้เสียงในจังหน่อยก็บ่เป็นอย่างจ้ะพี่น้องนะวัดให้ได้ขนาดนะคะอ่าให้พอเหมาะพอเจาะนะจ๊ะนี่ตบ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 อีกนิดนึงนะอ่าได้มองนี้แล้วมันไม่ได้มองนี้แล้วก็ปีนขึ้นว่าสั่นนะ อันที่เราจะติดก็คือเราใช้กาวกาวตาช้างหรือกาวร้อนก็ได้นะจ๊ะพี่น้องจ้าใส่ตัวหนังสือแล้วก็แปะลงในผิวพื้นไม้ อ่ะจิ้ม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 แปะแปะจิ้มจิ้มแปะแปะจิ้มจิ้มแปะแปะอ่ะจิ้ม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 แปะแปะจิ้มจิ้มแปะแปะขวัญนะใส่ว่าไปจ้ะพี่น้องจ้าอ่าตัวหนังสือก็แล้วแต่ขนาดป้ายที่เราจะสั่งนะคะที่เราจะทำเพื่อนนะว่าคือเราจะพี่น้องจ้าอ่าเดี๋ยวนะคะแปะไปแปะไปใจอย่าบ่นด้วยอ่าดูการแปะนะคะมือต้องนิ่งใจต้องนิ่งนะจ๊ะอ่า อ่าแปะไปจ้าอ่าจอยจิ้มจอยจิ้มไม่ต้องใส่ลายนะจ๊ะพี่น้องมันจะเยิ้มเราก็แปะแปะพอนะคะมันไม่หลุดไม่ร่อนนะจ๊ะอ่าแปะไปแปะไปค่อยๆแปะไป อ่ามาแล้วหนึ่งชั้นนะคะอันนี้สื่อข้างบนนี้จะเป็นสื่อเป็นชื่อ อ่าเป็นเป็นชื่อนะจ๊ะชื่อของเจ้าของโต๊ะนั่นแหละจ้ะพี่น้องจ้ะป้ายตั้งโต๊ะนะจ๊ะมันก็มาเป็นชิ้นนะหลังจากที่เราแปะเสร็จแล้วผลนะจ๊ะดูข้างล่างนะคะตัวหนังสือเป็นป้ายอะคริลิกตัวสีเงินเออสีทองโอ้ยบอกผิดตลอดเลยค่ะอ่านี่จ้ะสวยป่ะจ้ะพี่น้องจ้ะนี่แปะกับเนื้อไม้นะจ๊ะนี่มาแล้วจ้า รักเกียรตินะคะนายรักเกียรติโคกศรีเนาะตำแหน่งผู้อำนวยการนะคะหลังจากนั้นก็จะมีมังกรนะจ๊ะพี่น้องจ้ะปีมังกรแล้วก็เอามาแปะเลยนะนี่ เอาแปะสักหน่อย อันที่แปะไปแล้วก็ทั้งใต้พื้นเนาะก็สิยิ่งอ่าสกรูใส่อีกนิดนึงนะคะเพื่อยึดความมั่นคงไม่ให้มันหลุดมันออกกันจากกันเนี่ยจ้ะพี่น้องนี่ก็นี่ก็เสร็จสิ้นมาเรียบร้อยแล้วจ้ะจริงๆมันก็มีขั้นตอนอะไรก็นี่แหละค่ะแต่ เราก็เอาแบบย่อๆฉบับย่อๆผู้ใดสนใจก็ทักมาหากันก็ได้ได้จ้ะแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้กันได้จ้าแล้วจะหาคลิปดีๆเวลาลงมันจะเด้งไปหากดหัวใจให้กันกดติดตามให้กันได้จ้าขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามและก็ให้กำลังใจกันนะจ๊ะพี่น้องจ้า รอบหน้าจะหาคลิปดีไม่เบิ่งเลยจ้ะพี่น้องขอบคุณจ้าบ๊ายบาย